สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับ พบกับ Nai phon วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ส สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพลดูเลยขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาติดตาม ช่องนายพลดูเลยนะครับกราบขอบพระคุณ ทุกบ้านทุกช่อง นายพลก็จะกลับไปเป็นกำลังใจ ทุกคนทุกบ้าน ที่แวะเวียนมาหานายพลนะครับวันนี้ก็จะเข้า วิธี วิชาการหน่อยจะเพิ่งเบื่อนายพลเนาะแต่ไม่นานครับ ก็จะมาพูดเรื่อง อัลกอริทึม พูดภาษาอังกฤษมันจะ ติดติดปากหน่อยอัลกอริทึม ก็คือระบบ AI ของพี่ยูเนาะนายพลก็จะมาเล่าสู่ฟังแล้วก็ เอา เนื้อหาที่มีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบ สำหรับท่านที่ทราบแล้วก็ผ่านนะครับนายพลมาเล่าสู่ฟังอยู่ที่สวน ทดลอง พืชผลทางการเกษตรที่บริษัท ที่นายพลทำงานอยู่นะครับ ก็อัลกอริทึมก็คือระบบ AI ที่เขาตรวจสอบ คลิปวิดีโอเราทั้งหมดนั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบ ที่ผิดกฎชุมชน แล้วก็ผิดกฎลิขสิทธิ์แล้วก็ข้อมูลประเมินช่อง ให้เรานะครับวันนี้นายพลขออนุญาตถือโพยมาหน่อยเพราะว่าอ่านหลายอ่านมาหลายรอบเหมือนกันแต่ว่าสมองมันก็ ไม่ค่อยจำอีกอย่างก็กลัวแบบคลาดเคลื่อนนายพลก็เลยจดมา อ่านแล้วก็จดนะครับก็จะได้จำแล้วก็เอามาอ่าน ให้ฟังแล้วก็อธิบายประกอบไปด้วย นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เขาบอกการพัฒนาช่องเคล็ดลับของผู้รู้ก็คือพวกครีเอเตอร์ เจ้าของ เจ้าหน้าที่ ที่ดูแล ยูทูบเบอร์ทุกบ้านทุกช่องนั่นแหละเขาจะให้ความรู้เราอยู่ใน อีเมลนะครับทุกท่านไปตรวจอีเมลหรือยัง ไปตรวจนะครับ ถ้ายังหนูไม่เจอเลยลุงพลอีเมลพี่ยูไปตั้งค่า รับนะครับรับอีเมลของพี่ยูของนายพลตั้งหมดเลยตั้งรับไม่หมดเขามีข่าวอะไร ข่าววิเคราะห์ช่องเขาก็จะส่งมาให้เราทางอีเมลนะครับ นายพลก็ได้รับหมด หมดทุกเรื่อง เราจะบอกเรานะครับ เช็คดูว่าไมค์เปิดหรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็บอกว่าระบบข้อมูลวิเคราะห์ก็คืออัลกอริทึมหรือระบบ AI ที่พวกเราพูดกันติดปากกันเนาะ นะครับก็จะตรวจสอบช่องเรา นะครับเอ่อนายพลพูดเป็นเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางแต่ข้อมูลนายพลเอามาจากอีเมลของพี่ยูเอามาจาก YouTube นั่นแหละครับนายพลไม่ได้ ไปเอามาจากใครพูดให้ฟังนะครับเอ่ออาจจะไม่เต็ม หรือว่าไม่ทั้งหมดแต่ว่าเอามาเป็นเอ่อเป็นแนวทางเป็นคร่าวๆเพื่อมาต่อยอดมาเล่าสู่เพื่อนๆที่ทำช่องด้วยกันได้รับทราบนะครับเอ่อไม่มากก็น้อยนะครับ ก็คือ เอ่อการพัฒนาช่องช่องเราอ่ะช่อง YouTube เราเนาะ ถ้าเราเข้าไปไปดู ในการประเมินวิเคราะห์ช่องเราบ่อยๆเราก็จะทราบว่าช่องเรานี่คลิปแบบไหนคนมาดูมากคนมาดูน้อย คลิปแบบไหนเวลาไหน เพื่อนเข้ามาดูคลิปเรามากนะครับเขาให้เราเข้าไปดูแล้วให้เราไปพัฒนาหรือว่าไปตรวจสอบแล้วก็ลองหาจังหวะหาเวลาเออช่วงนี้มีคนมาดูเยอะเราก็ลงคลิปช่วงนี้เนาะแต่คนก็จะเล่าประมาณนี้แล้วก็เล่าเรื่องคลิปช็อตนิดๆหน่อยๆนะครับผม ก็บอก ผู้ชมนะครับ เอ่อเป็นเคล็ดลับจากผู้รู้นะผู้ชมและอัลกอริทึมก็คือ ระบบ AI นะครับผม สิ่งที่อัลกอริทึมให้ความสำคัญ ไม่ใช่วิดีโอนะครับก็คือระบบ AI อ่ะ เขาให้ความสำคัญไม่ใช่วิดีโอนะอันนี้ไม่พูดถึงเรื่องผิดกฎนะพูดถึงเรื่องการพัฒนาช่องเนาะก็เขาบอกว่าสิ่งที่อัลกอริทึมให้ความสำคัญ ไม่ใช่วิดีโอนะครับผมแต่เป็นผู้ชม ก็บอกว่าคือคนดูอ่ะ ดังนั้นแทนที่จะพยายามสร้างวิดีโอเอาใจอัลกอริทึมก็คือเอาใจ AI นะครับผม คุณควรตั้งใจสร้างวิดีโอเพื่อเอาใจผู้ชมมากกว่านะฮะครับเขาก็พูดถูกเนาะหมายถึงว่าระบบ AI พี่ยูเนี่ยหรืออัลกอริทึม เขาเขาไม่ได้สนใจวิดีโอ นะแต่เขาสนใจผู้ชม คนที่เข้ามาชมช่องเรานะครับ ฉะนั้นเราต้องทำวิดีโอเอาใจผู้ชม นะครับแต่ผมถึงบอกว่าให้เราไปตรวจดูว่า เนื้อหาอะไร คลิปไหนที่คนมาดูเยอะๆนะ ช่วงเวลาไหนที่คนเข้ามาดูคลิปเราเยอะๆ ต่อคลิปนะครับผมเราก็เอาคลิปนั้นเนี่ยไปพัฒนาต่อนะครับผม แล้วก็เพื่อเอาใจผู้ชมมากกว่านะครับผมก็คือเขาให้ความสำคัญกับคนชมคนดูนะครับผม ฉะนั้นเราควรตั้งใจ เพื่อเอาใจผู้ชมนะครับไม่ใช่เอาใจอัลกอริทึม เอาใจอัลกอริทึมก็คือการเข้าระบบเนาะ ในผลขยายความการเข้าระบบ AI ก็คือเข้าให้ถูกต้องไม่ผิดกฎชุมชน สร้าง อะไรอ่ะ สัญลักษณ์หรือว่าใส่พวก end screen ตั้งค่าต่างๆใส่พวกคำอธิบายภาษานะครับ หรือว่าใส่รูปภาพหรือว่าวิดีโอแบบ มีพวกเอฟเฟกต์ว้าวมี วับวับลูกเล่นต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้สนใจตรงนั้น นะครับเขาสนใจผู้ชม ว่าเข้ามาชมเราเรื่องอะไร นะนะครับ ฉะนั้นเขาไม่ได้สนใจวิดีโอนะเขาสนใจคนที่มาดูนะครับผม แล้วก็เราแนะนำวิดีโออย่างไรระบบอัลกอริทึม ก็คือ AI เนี่ยเขาแนะนำระบบ เขาเขาแนะนำระบบเขาแนะนำวิดีโอเราอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวในพลพูดนิดหน่อยจะมาขยายความอีกเพราะว่ามันเยอะนะครับผม เอามาเล่าเป็นแนวทางก่อนหนึ่งคลิปเนาะ ก็บอกติดตามผู้ชมนะครับระบบ AI นะก็คืออัลกอริทึมนี่เขาติดตามผู้ชม แล้วก็ติดตามระยะเวลาที่คนมาดูช่องเรามาดูคลิปเรานะครับ แล้วก็สิ่งที่ผู้ชมข้ามก็มีอยู่สามอย่างก็คือเขาติดตาม คนดูแล้วก็แล้วก็เวลาที่คนมาดูมาดูกี่นาทีกี่ชั่วโมง แล้วก็สิ่งที่คนมาดูช่องเราเนี่ยเขากดข้ามเขากดข้ามอะไรข้ามไปทั้งคลิป ข้ามโฆษณา หรือว่าเลื่อน ไปดูอันอื่นหรือว่ากดออกไปเลยอย่างเงี้ยเขาสนใจตรงนี้เขาไม่ได้สนใจว่าวิดีโอคุณจะวุบวับ เอ่อว้าวอะไร <laughs> เขาสนใจคนที่มาดู ว่ามาดูกี่คนประมาณนั้นเนาะแล้วก็สนใจเอ่อเวลาที่คนดูคนดูคลิปเราอ่ะกี่นาที นะเขาจะเมินให้จะประเมินให้เราว่า การกดข้ามประมาณ อะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกเราเนาะอยู่ในระบบ เอ ไอ ที่ YouTube Studio หน้าบ้านหลังบ้านก็มีเหมือนกันเนาะนะครับเขาบอกว่า เราจะแนะนำวิดีโออย่างไรหมายถึงระบบอัลกอริทึม เอ ไอ เนี่ยเนาะเขาก็บอกเขาเขาติดตามผู้ชม แล้วก็ติดตามระยะเวลาการดูของผู้ชมนะครับแล้วก็สิ่งที่ผู้ชมข้าม แล้วก็มีอีกหลายๆอย่าง เอ่อนอกนี้ก็คือพวก ผิดกฎหรือเปล่าคำพูดนู่นนี่นั่นอะไรหรือเปล่าประมาณนั้นเนาะเขาเอามาเป็น ไกด์ไลน์สามอย่างนะครับคือเขากด เขาดูวิดีโอเราเขาข้ามอะไรมั่งเขาก็จะมาแจ้งให้เราทราบถ้าเราเข้าไปดูเนาะเขาข้ามโฆษณา หรือว่าข้ามคลิปเราหรือว่าลบคลิป หรือว่าออกจากคลิปเราไปเลยไม่ดูไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกนะครับซึ่งช่วยให้ระบบ เอ ไอ ทราบประเภทวิดีโอที่ผู้ชมชอบมากที่สุดนะครับก็หมายถึงว่าเขามาดูคนดูคลิปอะไรมากที่สุด เขาก็จะประเมินตรงนั้นแล้วก็ดูเนื้อหานะดูเวลาที่คนมาดูว่าดูกี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับผม เอ่อเขาบอกซึ่งช่วยให้ระบบ เอ ไอ ทราบประเภทวิดีโอที่ผู้ชมชอบมากที่สุด รวมถึงเนื้อหาที่ควรแนะนำนะครับผม เนื้อหาที่ควรแนะนำก็คือเนื้อหาที่คนมาดูเยอะแล้วก็ไม่ผิดกฎ ไม่ผิดกฎชุมชนนะครับผม เอ่อให้รับชมเอ่อเป็นรายรายการต่อไปก็คือถ้าเรามีคลิปเรามีคนดูเยอะๆนี่เขาก็จะแนะนำคลิปเราต่อว่ามีคลิป อ่านี่คลิปนี้ต่อนะช่อง Nai phon ดูเลยอะไรประมาณนั้นนะครับฉะนั้นเขาบอกว่า ฉะนั้นตรวจดูข้อมูลวิเคราะห์ช่องอย่างสม่ำเสมอ เพื่อทำให้เรารู้จักผู้ชม รู้จักว่าคนดูคลิปอะไรเรามากพฤติกรรมผู้ชม ที่มาดูวิดีโอของเราพฤติกรรมคืออะไรก็คือดูกี่นาทีข้ามหรือเปล่าข้ามโค หรือว่ากด ลบ ข้ามคลิปเราไปเลยไม่ดูอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ประเภทเนื้อหานะครับประเภทเนื้อหาความยาว ความยาวของวิดีโอที่เหมาะสมนะครับก็มันรวมๆกันอ่ะเราพูดยาวมีคนมาดูมากไหม นะเราก็ไปไปแก้ไขอย่าง Nai phon ก็พูดมาก ลีลาเยอะมันก็เป็นแบรนด์ของ Nai phon เนาะทำไมต้องมีเพลงมีภาพนั้นก่อนคือ Nai phon อยากให้ทุกคนผ่อนคลายก่อน ก่อนจะเข้ามาดูคลิปเนื้อหาเนาะเพราะเนื้อหาเราส่วนมากมันจะออกไปแนว แนวค่อนข้างแบบฟังแล้วมันปวดหัวฟังแล้วแบบ ไม่ทำก็ได้ไม่เป็นไรก็ลงปกติอย่างไรประมาณนั้นเนี่ยพอมันเป็นวิชาการ Nai phon ก็ ทำเป็นแบรนด์ของตัวเองก็มีเพลงมีอะไร Nai phon ก็ อาชีพหนึ่งก็เป็นนักดนตรีแต่ชอบเสียงเพลงก็คัดเพลงเพราะๆแล้วก็มี slow motion นิดๆหน่อยๆอะไร Nai phon อาจจะเยอะหน่อย <laughs> ก็จะเพิ่งหนีหาย Nai phon ไปไหนนะครับ เขาก็จะดูว่า ช่องคุณเนี่ยผู้ชมคือใครนะครับ เช่นช่วงเวลาเขามาดูเวลาไหนไปดูในสีม่วงๆอยู่ในวิเคราะห์นะเวลาที่ผู้ชมกดเข้าไปดูที่ผู้ชมแล้วก็จะมีประเมินให้เรา ถ้ามันเข้มๆอ๋อหกโมงครึ่งคนมาดูเยอะ คนดูเยอะช่วงนี้เราก็ลงคลิปหกโมงครึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วความยาวของวิดีโอด้วยที่เหมาะสมแล้วก็พยายามทำให้มันกระชับ ไม่พูดเยอะอะไรก็ว่ากันไปเนาะ แต่คนที่ดูของเราอยู่ตอนนี้ สำหรับช่องเล็กๆอย่างพวกเราอ่ะก็มีแต่กลุ่มยูทูบเบอร์ด้วยกันพูดตรงๆนะครับเอ่อ เอฟ ซี ส่วนน้อย ของ Nai phon ก็มีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่เป็น เอฟ ซี ข้างนอก เอ่อส่วนช่องช่องอื่นก็อาจจะมีเยอะนะก็แล้วแต่ช่องแล้วแต่เนื้อหาของแต่ละท่านเนาะ นะครับ เอ่อช่วงเวลานะครับแล้วก็จำนวนผู้ชมที่กลับมาเหล่านั้นนะครับเอ่อจะทำให้เราทราบว่าเราจะโพสต์เนื้อหาอย่างไรในอนาคตนะครับก็ อย่างที่ Nai phon บอกนั่นแหละเราก็ไปดูว่าคลิปไหนที่มีคนดูเยอะ คนจะมาจากไหนกลุ่มพวกเราหรือเปล่า เราก็แยกประเภทเราหาเวลาให้มันเหมาะสมแล้วก็ ลงคลิปให้มันกระชับหรือว่าขึ้นอยู่กับความสะดวกขึ้นอยู่กับความชอบของเราด้วยนะครับเราก็ไปดูไปประเมินไปดูวิเคราะห์ช่องเราอ่ะนะครับผม ก็เรื่องต่อไปนะครับเอ่อ โอกาสในการสร้างรายได้ราคาเอ่อต่อการแสดงผลก็จะบอกเนาะ เอ่อเขาก็จะประมวลให้เราว่าคลิปเราเนี่ยเอ่อ หนึ่งพัน วิวเนี่ย หนึ่งพัน ครั้งเนี่ยหรือ ซี พี เอ็ม ที่เขา เขาทำให้เราดูเนาะพี่ยูเขาก็บอกแล้ว ซี พี เอ็ม ก็คือ เอ่อการแสดงผลการดู หนึ่งพัน ครั้งนะครับ แล้วก็รายได้ต่อยอดคนดู หนึ่งพัน ครั้งเหมือนกันนะครับก็คือ อาร์ พี เอ็ม นะครับที่อยู่ใน วาย ที หน้าบ้านก็ได้หลังบ้านก็ได้เราเข้าไปดูเนาะมันก็จะมีหน่วยให้เรานับว่าคนช่อง Nai phon เนี่ย พันวิวนะครับพันวิว ถึงจะได้ สามจุดหกแปด เหรียญอะไรประมาณเนี้ยพันวิวนะครับ <laughs> พันวิว ในยอดของ Nai phon โดยประเมินอีกเขาประเมินให้ Nai phon คือ ได้เหรียญประมาณ สามเหรียญจุดหกแปด จุดหกแปดแค่นั้นเองนะครับฉะนั้น เราก็ลงไปเลยครับลงให้สม่ำเสมอลงคลิปลงรัวๆไปเลย คนมาดูร้อยคนสามสิบคนยี่สิบคนต่อคลิปคลิปนี้ยี่สิบคลิปหน้าสามสิบบวกไปแล้วเป็นเจ็ดสิบแล้ว ลงไปเรื่อยๆมันถึงจะได้พันวิวนะครับผม นะเขาเขาตัดยอดพันวิวเนาะ นะนะครับตอนนั้นเราต้องลงสม่ำเสมอลงมากลงน้อยก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับผู้ชมอย่างที่พี่ยูเขาบอกแหละเนาะ แล้วก็หรือว่า ถ้าเราจะเปลี่ยนเนื้อหาใช่ไหมครับเขาบอกว่าอัปเดตเนื้อหาอย่างไรให้สม่ำเสมอหนึ่ง ก็เนื้อหาเราก็อย่างเมื่อวาน Nai phon ก็ไลฟ์สดเขาก็มีทางให้เราเนาะมีวิธีหนึ่งมาไลฟ์สด ผู้ชมชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีก็แล้วแต่เราก็มานั่งไลฟ์สดเพื่อสร้างนิติสัมพันธ์กับผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆที่ทำช่องด้วยกัน จะได้สม่ำเสมอได้เห็นกันทักทายกันบางท่านไม่ได้มาก็จะได้มาอะไรประมาณนั้นเนี่ยแต่มาเจอแล้วก็มาเจอเพื่อนใหม่ก็มาต่อยอดเป็นยอด subscribe เพิ่มขึ้นอีกเอ๊ะรู้จักกันหรือยังอะไรประมาณนั้นเนาะนะครับก็คือไลฟ์สดนะครับเปลี่ยนแนวเนื้อหานะครับเอ่อ มันไม่ง่ายที่เราจะเปลี่ยนเนื้อหาแต่บางทีมันก็จำเป็นเพราะว่าเรามาทำหลายๆเรื่องรวมกันอยู่ในช่อง มันแลดูแบบเฮ้ย คุณจะทำอะไรกันแน่ Nai phon จะจะเรื่องความรู้ไหนจะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเกินสองแนวหรือสามแนวเนาะเพื่อนก็จะเอ้ยงง ระบบก็จะงงว่าเอ้ยช่องเรานี่ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันแน่อะไรประมาณนั้นนะครับ หรือว่าจะให้ดีก็คือสร้างอีกช่องหนึ่งถ้าท่านไหวเนาะ <laughs> ก็สร้างอีกช่องหนึ่งไปเลย ช่องนี้เล่าเรื่อง นู่นนี่นั่น เรื่องเทรเวลเรื่องเที่ยวก็ว่าไปอีกช่องหนึ่งก็เรื่องความรู้ YouTube อะไรประมาณนั้นถ้าเป็นไปได้หรือว่าเรา เอ่อเรามี เอ่อกำลังพอก็ลองทำถ้ามีเวลานะครับอันนี้ YouTube เขาแนะนำเนาะ อันที่สามก็คือเขาบอกว่าให้ทำให้สนุกนะ เออถ้าทำให้สนุกถ้าเมื่อไหร่มี ความรู้สึกว่าหมดไฟเบื่อท้อโอ้ เงินก็ไม่ได้ยากเหลือเกินลุงพลหนูไม่ไหวแล้วก็พักก่อน พักแล้วก็ไปหาอะไรทำไปเที่ยวอะไรกับครอบครัวเราอาจจะคิดได้โอ้ ตรงนู้นตรงนี้ เอ่อ ถ่ายเราอาจจะมีแนวคิดขึ้นมาใหม่นะครับ นะครับก็พักก่อน ถ้าไม่สนุกแต่เราทำให้สนุกนะครับผม เออเพราะว่าไอ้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 ความรู้สึกหมดไฟเนี่ยมันเป็นได้ทุกคนทุกช่อง เพราะเหนื่อยบางทีมันก็ คิดว่าเวลาไม่พอไหนจะทำงานมั่ง ไหนจะดูแลครอบครัวหลายๆอย่างก็จำกัดแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราก็อาจจะท้อได้เพราะว่ามันไม่ได้อย่างที่เราคาดหวัง เราก็ไปพักก่อน ไม่อยากให้ทิ้งเนาะ นะครับผม ก็อันสุดท้ายก็คือคลิป short นะครับคลิป short ในคนก็พูดหลายครั้งว่าคลิป short คลิป short ก็คือคลิปสั้น คลิปสั้นความยาว เอ่อไม่เกินหนึ่งนาทีถ่ายแนวตั้งนะครับ ตั้งค่าเป็นเก้าต่อสิบหกท่านใดที่ยังไม่ได้ทำก็ ถ่ายแนวตั้งแบบนี้นะครับ และเวลาอัปโหลดก็ไปตั้งค่าเป็นเก้าต่อสิบหกนะครับผมถ่ายแบบนี้ไม่ได้นะ คลิปสั้นนะครับหรือคลิป short ทางการภาษาทางการคลิปสั้นก็ ถ้ามีโอกาสเราก็ทำเพราะว่าช่วงจะใกล้ปีใหม่ อีกไม่กี่วันเนี่ยที่ยูเขาจะให้โบนัสเรานะโบนัสเขาตั้งไว้ ร้อยดอลลาร์ ถึงหนึ่งหมื่น ดอลลาร์หมายถึงว่าทุกคนจะได้ นะครับส่วนหลักเกณฑ์ต่างๆที่ Nai phon ไปอ่านมาหลายครั้งแล้วนะครับ หลักเกณฑ์ต่างๆก็ที่หลักๆก็คือ เอ่อหนึ่งร้อยแปดสิบวันถ้าเราลงคลิปสั้นเนาะก็คือหกเดือนนะครับสาม หกสิบแปดเนาะ หกเดือนเขาก็จะมารวมกัน รวมกี่วิวเท่าไหร่ Nai phon ไม่ทราบเขาไม่ได้บอก ถ้าเขาจะให้เรา เขาก็จะอีเมลมาบอกเรา เราก็ไปลงชื่อ ยอมรับโบนัสนะครับ ท่านใดที่ยังไม่สร้างรายได้ก็ สามารถ รับโบนัสได้ ไปทำตามระบบระเบียบของพี่ยูไปอ่านในอีเมลพวกเรานะครับวิธีการนะครับส่วนท่านที่มีรายได้แบบ Nai phon มีโฆษณานี่เขาก็จะบวกเพิ่มถ้าเรายังไม่เคยรับตังค์ ถ้ารับตังค์แล้วก็จะให้ไปพร้อมกับเ, เงินเดือนหรือว่าเงินรายได้ที่เราจะได้วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบห้าเดือนถัดไปเขาจะโอนเข้าอัตโนมัตินะครับแต่เราต้องไป เปิดฟังดูอีเมลแล้วก็กด รับตามข้อตกลงเขานะครับเขาก็จะให้ทุกคน นะครับท่านที่ยังไม่เปิดสร้างรายได้เขาก็ให้เขาก็จะบวกเป็นรายได้เป็นเหรียญเพิ่ม มาใน ระบบให้เราทราบแต่เขาจะแจ้งทางอีเมลให้เราทราบนะครับ ก็คือหกเดือนเนี่ยเราทำไปเรื่อยๆครับอาจจะมีคนดูร้อยคน ร้อยวิวยี่สิบวิวก็ได้คล้ายๆกับคลิปทั่วๆไปนั่นแหละเขาก็จะรวมกัน ไปตัดยอดหกเดือนนะครับ ถ้าเข้าเกณฑ์เขาเขาจะให้เงินโบนัสเรา ก็ฝากให้ทุกคนไปลองทำนะครับ ไปลองทำดูว่าเรามีเวลาไหมทำอะไรก็ได้ที่มันดูแล้ว ไม่ผิดกฎ กฎหลักๆก็คือไม่ผิดกฎกฎชุมชนไม่เอาคลิปคนอื่นมาลงเป็นคลิปที่เราสร้างเองคลิปที่มีโลโก้มีอะไรต่างๆที่เป็นของคนอื่นเขาห้ามผิดกฎ ไม่ได้โบนัสนะครับคลิปคลิปสั้น ครับสำหรับคลิปนี้ก็โอ้โหสิบแปดนาทีว่าจะว่าจะเอาสั้นๆหน่อย ก็ขอบคุณทุกท่านนะให้เป็นพรีเมียร์แล้วกันขอบคุณกำลังใจ เอฟ ซี สุดสวยสุดหล่อแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆยูทูบเบอร์ด้วยกันทุกคนทุกช่องที่เข้ามารับชมช่อง Nai phon ดูเลยนะครับขอให้ทุกท่าน และครอบครัวนะครับ โชคดีร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัย พบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไป นะครับสำหรับคลิปนี้ Nai phon ขอลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สีชมพูครับ โอคาเฟ่